เคยรู้สึกไหมคะว่า บ้านมันเงียบลง มันไม่ได้เงียบเพราะไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะ แต่มันเงียบเพราะหัวใจเรามันเหมือนขาดใครบางคนไป วันนี้พี่ยาใจมีเรื่องหนึ่งอยากจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ เป็นข้อความที่ได้รับมาจากน้องทางบ้านคนหนึ่ง อ่านแล้วรู้สึกเหมือนทุกตัวอักษรมันชุ่มไปด้วยน้ำตาเลยค่ะ น้องเขาเขียนมาว่า พี่ยาใจคะ น้องแมวของหนูกลับดาวไปแล้ว หนูทำใจไม่ได้เลยค่ะ หนูร้องไห้ทุกวัน ช่วยหนูด้วยค่ะ แค่ได้อ่าน พี่ยาใจก็รู้สึกได้เลยค่ะว่า ความเจ็บปวดนี้มันหนักหนาแค่ไหน เพราะพี่ยาใจเองก็เคยผ่านมันมาเหมือนกัน วันที่สัตว์เลี้ยงแสนรักของเรากลับดาว มันเป็นความรู้สึกที่ เหมือนหัวใจเราแตกสลายเป็นเสี่ยงๆเละเป็นผุยผง แบบที่ไม่มีใครหน้าไหนจะซ่อมมันให้กลับมาเหมือนเดิมได้ พี่ยาใจรู้นะคะ ว่าต้องมีหลายคนพูดว่า โธ่ก็แค่หมาก็แค่แมวเอง แต่คนเหล่านั้น เขาไม่เคยรู้เลย ว่าสำหรับเรา เขาคือครอบครัว คือเพื่อนแท้ที่ไม่เคยทิ้งเราไปไหน คือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่นั่งรอเรากลับบ้านเสมอ ไม่ว่าเราจะกลับช้ากลับดึกแค่ไหนก็ตาม พี่ยาใจเคยมีน้องหมาชื่อโกโก้ค่ะ เจ้าโกโก้เนี่ยนะ ไม่ว่าพี่ยาใจจะกลับดึกแค่ไหน เขาจะนั่งรออยู่ตรงหน้าประตูเป๊ะๆเลย หางนี่ส่ายแรงฟึบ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 เหมือนพัดลมสามใบพัดเลยค่ะ บางทีนะ รองเท้ายังไม่ทันได้ถอดเลย เขาก็พุ่งเข้ามากอด มาคลอเคลีย เหมือนอยากจะบอกเราว่า กลับมาแล้วหรอแม่จ๋า คิดถึงจังเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง โกโก้ป่วยกระทันหันค่ะ เสียงหายใจของเขามันถี่ขึ้น แล้วก็ค่อยๆ แผ่วลง คุณหมอก็พยายามช่วยเต็มที่แล้ว แต่ในใจพี่ยาใจตอนนั้น มันรู้ดีค่ะ ว่าเวลานั้นมันใกล้เข้ามาแล้ว พี่ยาใจกอดเขาไว้แน่นที่สุด เอาหน้าซุกเข้าไปที่ขนนุ่มๆ สูดกลิ่นที่คุ้นเคยเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็กระซิบข้างหูเขาว่า ไม่ต้องห่วงพี่นะลูก พี่จะดูแลตัวเอง เขาเหลือบตามองพี่ยาใจเป็นครั้งสุดท้าย แววตาคู่นั้นมันยังเต็มไปด้วยความรัก เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย แล้วเขาก็ค่อยๆ หลับตาลง เงียบ เงียบจนได้ยินแต่เสียงหัวใจตัวเอง ที่เต้นแข่งกับเสียงสะอื้น หลังจากวันนั้น บ้านที่เคยมีเสียงวิ่งเล่น เสียงเล็บขูดฟื้นเวลาตื่นเต้น มันกลับเงียบกริบ จนรู้สึกหนาวไปถึงข้างในเลยค่ะ ทุกมุมในบ้านกลายเป็นเครื่องเตือนความทรงจำ ที่นอนเก่าๆของเขา ที่ยังบุ๋มเป็นรอยตัวเขาอยู่เลย ชามข้าวที่ยังตั้งอยู่ที่เดิม เหมือนกับว่าเขายังรอมันอยู่ หรือแม้แต่แสงแดดอ่อนๆ ที่ส่องลงมาตรงมุมที่เขาชอบไปนอน แค่นั้นก็ทำให้น้ำตาไหลออกมาได้แล้ว บางคืนนะ พี่ยาใจยังเผลอ ยื่นเท้าออกจากข้างเตียงเหมือนทุกที กะว่าจะต้องเจอไอ้ก้อนขนนุ่มๆ มานอนขดอยู่ข้างๆ เหมือนเคย แต่สิ่งที่เจอ มันคือความว่างเปล่า ที่คอยย้ำเตือนว่า เขาไปอยู่บนดาวแล้วจริงๆ สัตว์เลี้ยงของเรา เขาไม่เคยโกรธ ไม่เคยตัดสิน และไม่เคยรักเราน้อยลงเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นยังไงก็ตาม เวลาที่เขาจากไป มันไม่ใช่แค่การเสียสัตว์เลี้ยงไปหนึ่งตัว แต่มันคือการเสียเพื่อนแท้ เพื่อนที่รักเรามากกว่าชีวิตของเขาเอง ถ้าเขาพูดได้ พี่ยาใจเชื่อสุดใจเลยค่ะ ว่าเขาคงอยากจะบอกกับเราว่า อย่าร้องไห้เพราะฉันเลยนะ ฉันได้ใช้ชีวิตที่ดีที่สุดแล้ว เพราะฉันได้อยู่กับเธอ พี่ยาใจอยากจะบอกทุกคนที่กำลังเจอเรื่องนี้อยู่นะคะ ว่าความเศร้ามันไม่ใช่เรื่องผิดเลย ไม่เป็นไรเลยนะคะ ที่จะเสียใจ ปล่อยให้ตัวเองได้ร้องไห้ออกมาให้พอ แล้วก็เก็บความทรงจำดีๆ ของเรากับเขาเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นรูป วิดีโอ ถ้าอยากสบายใจก็ทำบุญอุทิศให้เขา และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ให้เวลากับตัวเอง ไม่มีหัวใจดวงไหนที่จะฟื้นตัวได้ในวันเดียวหรอกค่ะ บางคนใช้เวลาเป็นเดือน บางคนอาจจะเป็นปี สำหรับพี่ยาใจนะ สัตว์เลี้ยงของเราไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ เขาแค่ย้ายบ้านไปอยู่บนดาวสวยๆดวงหนึ่ง ทุกคืนที่คุณมองขึ้นไปบนฟ้า เขาอาจจะกำลังมองคุณกลับลงมาอยู่ก็ได้นะคะ หางใส่ดุกดิกดุกดิก แล้วก็คิดในใจว่า เรารักเธอเหมือนเดิมนะ ไม่เคยเปลี่ยนเลย เก็บความรักนั้นไว้นะคะ แล้วใช้มันทำให้ชีวิตของเราเดินต่อไปและมีรอยยิ้มได้อีกครั้ง เพราะสำหรับพวกเขาแล้ว สิ่งเดียวที่เขาอยากเห็นมากที่สุด คือรอยยิ้มของเจ้าของที่เขารัก ถึงแม้จะไม่มีเขาอยู่ข้างๆแล้วก็ตาม อย่าร้องไห้เพราะเขาจากไป แต่ให้ยิ้ม เพราะครั้งหนึ่งในชีวิต เราเคยได้เจอกัน แล้วเมื่อถึงวันที่เราต้องกลับดาวเหมือนกัน เชื่อเถอะค่ะว่า เขาจะเป็นตัวแรกที่วิ่งหน้าตั้งมารับเราที่ปลายทาง แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความทรงจำไหนกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณ ที่ยังเก็บไว้ในใจจนถึงทุกวันนี้บ้าง พี่ยาใจอยากฟังเรื่องของคุณจังเลยค่ะ คอมเมนต์มาเล่าให้พี่ยาใจฟังบ้างนะคะ